อื
อืม
ม นึกว่าจะออกขวามาแบบอ้าว
กูหนีบ
ตันตันละลันตัน แอคหน่อยละกันแอคหน่อยละกัน โอ้ยลุ้น
สครูก็มาครับสครูได้หมดครับ
บูทแคมป์ครับ บูทแคมป์ครับ
ยิงอะไรของกูเนี่ย พี่ผมไม่เอาครับ
เฮ้ยพี่มีอีก
ข้างหน้าได้โมกแล้ว โมกไปไหนโมกฝั่งนู้นนี่โมก
ไม่น่าได้มอง
ขับตรงไปหามันเลยอ่ะ โอ้โหโอ้ยมันน็อกไปแล้วเธอเธอลงเธอลงเลยเธอลงเลยเธอลงเลย
อ๋อก็ก็ก็พี่บอกให้ไปขวาเมื่อกี้
ไม่ใช่เธอขวาถึงทางไหนตรงที่เธอขับมานี่มันซ้าย
ออกขวาออกขวา
ไปเข้าไปเข้าไปยิงมาเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้า อุ้ยอุ้ยมันเจ็บ โอ้ย เอ้าไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย มีลูกมีลูก
อุ้ย มานี่มานี่
ไม่แน่ใจนะ อุ้ยอุ้ย โอ้โหอุ้ยเถอะ อืม
ไหนวะ อุ้ยน็อกเว้ย
นี่เรา <laughs> มาแล้ว อื
อื
ม
ม นึกว่าจะออกขวามาแบบอ้าว
กูหนีบ
ตันตันละลันตัน แอคหน่อยละกันแอคหน่อยละกัน โอ้ย
気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。